สาม
สบายดีมื้อนี้มาพบกับสองนางหน่อยเนาะแต่ว่านางหน่อยบ่อยู่แน่นอนนะมื้อนี้เฮาสิพามาหากุ้งอยู่ในห้วยเนาะแต่มาเบิ่งกันเลยว่าเฮาสิได้กุ้งหลายปานใดแล้วเฮาไปกินอยู่เทิงเนาะเอาไปกันเลยโอ้ เฮาได้กุ้งไอ้เนาะทุกคน จึงมาเฮางุ่มไหลล่ะเฮาสิกุ้งอีกต่อไป
อีแม่มึงหาจัก
ว้าว เอา
มึงไงล่ะ
บอกตอนไหน
มึงไงล่ะ
หากุ้งไปปีก
โอ้ ยมันมาลินยังของกินของอยากนี่ เอาไปปิ้งเอาไว้
กดเลย
โอ้ยตายเลย
ได้มา
ตายตายตายไปไปไปนี่นี่นี่
หมดเลยกู
สนายเนาะความมึงเห็นยังโดดอู้ไปไปนี่นี่นี่ พอแล้วพอแล้ว สวัสดีทุกคนมามื้อนี้นางหน่อยพาทุกคนมากินปิ้งกุ้งอยู่ปลายไฮปลายหน้าเนาะแล้วก็ตำมะคุงพร้อมหลังจากที่ว่าไปเอาไปลินอันนั้น <laughs> เอากุ้งลงไปลินเออหมูมันเอาไปลินแล้วเขาก็หายมันแล้วขึ้นมาสิมาแบบมาปิ้งกินดีๆเนาะทุกคนเนาะมามามานางหน่อยสิตำมะคุง มาได้ปลาแดกมาล่ะ
ปิด
ลำบากหมูอีกแล้วแต่ละเทื่อนี่ ใส่อันนี้เลยเกลือเป็นนัว ใส่ลงไปเลยจ้ามันคือป่นกันนะ ตำจ้า
โอ้
สวัสดีกินทุกคนเอ้ย
ส่วนห้องนางหายกำลังใจ
ขั้นมาเปลี่ยนบรรยากาศแน่น้อยหนึ่งก็เป็นจังซี่โลดแผ่นไปปีกกุ้งเฮาเนี่ย
พ่อบ่นั่งตัวนั้น
ไปจังได๋ปีกกุ้งเฮา
มันบ่แห้งโพดบ่
สุกแล้วบ่
สุกแล้วจนมือโปจึงไหนไม่ทูมาแต่บ่แม่นว่ามือโปแบบจางซางมาปีกไหน
บ่
นี่มือข่อยนี่โปแล้วนี่
โอ้โห แนวนั้นก็
แต่อีโตน
ลืมนั่นลืมนี่อยู่
นี่แหละเนาะทุกคนมันสิยากแน่น้อยนึงแต่ว่าก็ม่วน
กินแบบบานๆเนาะเนาะ ที่มีในความมิตรเนาะ
เอิก
อยู่ในธรรมศาสตร์
มีดอีดีเลยเนาะ
แม่น
บรรยากาศคักๆน้ำมันบ่มืดติ
บ่ ได้อยู่
ได้อยู่ไปว่าบ่ได้
อีมีนา
ได้อยู่นี่ไปว่าไม่ได้
มีนา ได้อยู่เชียว
พี่น่าแซงไหนวะเสียว
ได้อยู่
ได้อยู่
ได้อยู่ อาจารย์ว่าจะบ่ได้เลยบ่เลย
บ่ได้เลยบ่ได้
ตอนเราถามจะบ่ได้อิหยังเลยบ่ระวังสินะโอ้ย
ถามมีนานะบ่เจ้าบ่ได้
ฮันแหละกูก็จังอื้อ
มันต้องส่ำใดวะ
แล้วก็ว่าจะเฮียนเฮ็ดหยังพอแล้วพอแล้วสิมาบูลลี่หมู่ ป้าสีสัน น่ากินเหลือเกิน
น้องหายอยู่
จะขายแล้ว
<laughs> โอแม่นะแม่ เป็นคนมือนักเนี่ยเนาะ ค่อนข้างจะแบบ
กวาดอย่าเป็นแฟตนั่นแหละกวาดนี่มันโอ้ยหูสาแล้วนะประเดก
โอ้ยบ่มีดอก แฟนกับแพงแล้วเนาะให้สิไปตีอืม
ประเดกแซ่บ
ประเด็กหยัง
บ่เป็นหยังดอก
พ่อหัวเสีย อย่าได้โกอยาก
บ่บอก
โฆษณา
เอ้ยบักคุงยุบใส่
บ่เป็นหยังดอก
ยุบใส่ยุบใส่โหลด นี่เท่านี้แหละบ่ได้ยุบบ่ได้ฟานมาหลาย
ไหน
พุ่นนะ เสียงดังโขกดังป้องป้องป้อง
อืม น้ำลายไหล
เสียงกุญแจดังป้องล่าง
โปงลาง
เป็นบ้าเอาเพลงนี้ออกจากหัวที่ทุกคน ไป
อืม
มาบัดนี้ กุ้งสุกเลยก็กินเลย
ยั่วๆจ้า
บ่ได้เอาข้าวมาบ่กินหรอกเนาะ
บ่ดอก
ไม่กินอยู่เพื่อนเนาะ
แม่น
โอเค ประหยัดไปแล้วนะ อืม อืม แซ่บ พอก่อน มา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  สุกแล้วเราก็มากินกันเลย
เสียงกุญแจดังยังไงนะ
ป้อง โมเมนต์โมเมนต์
โอ้เป็นยาทั้งหลังค่ะ
รออุปกรณ์
อุปกรณ์อะไรมึงยังมาหลอกให้แต่แบบมูกูตกเลย
วัยรุ่นทำอุปกรณ์ เอามุกอีหยังอยู่สิริมุกอีหยัง
ไหนแหละขอบอกว่าน้ำเจ้า อู้เจียว เจียวยังนี่
แจ่วหวาน
เจียวหวานวันนี้เฮ้ยพอดีได้
แจ่วซีฟู้ดโอ้ย
โอ้โอ้นี่มันต้องส่งเสียงพี่นะ
เจ้าก็ได้
เนาะ
อุ้ยตายห่าหัว
หลังจากนั้นเขาก็
ซุปเบอร์เดนแต่วะ
จะมากินกับตำบักหุ่งแสบๆบ่
บอเมื่อไหร่เป้
อุ้ย เสียงว่าเนาะเฮาจากผู้สาวงามมากินเนาะ มื้อนี้
พิตตี้
พิตตี้จังนี่
เอา เอ็ม ซี เอ็ม ซี แล้วจากเราได้เด้อ
หาล้างรถบ่หรือหานขายรถ
หันตาบยาง
<laughs> เออแม่นแม่น
หันตาบยางโดด เห็นเราโหลดว่าเป็น เอ็ม ซี หันตาบยางโหลด
เจ้าคือสิรถขิงแตกตลอดเนาะ เอ้า
บอ ดินโมกวะหรือว่าหยัง
แม่น
เดี๋ยวสิบอกความจริงจะได้รถขอยขี่แตกส่วนแม่งยังรถหัวอยู่
จะบอก จะบอกยามฝนนี่ยามมือนวดเลย
ส่วนนี้ขี้เหียน เออขี้ยังอยากกินเหียนได้สาวนี่มามามา
มารถไฟนี่ได้
มาโดดได้
มาทุกคนแล้วแล้วกุ้งป้าป้าป้าตัวมีตัวตัวใหญ่กุ้งไข่เนาะแล้วก็ตำมะคุง ส่วนสิได้กินยากเติบมาแล้วก็นี่ แจ่วซีฟู้ด เข้มข้นแห้งเลยนี่ เข้ม <laughs> โอแมนแซ่บแซ่บมาเด้อทุกคนกินน้ำกัน กินปิ้งกุ้งอุ้ยเยิ้มเลย ไป ยั่วๆนะจ๊ะ กินอยู่ปลายไฮปลายหน้ามือนี่ ได้ยินเสียงประกาศของพ่อบ้านอยู่
ประกาศยังได้เนาะ
เสียงเงินเลยเด้อ
อืม
อืม เห็นไหม อืม ห้าบอลเห็นไปเลย ตำบักหุ่งมันเนี่ย
วันที่สิบสองค่ะวันที่อันนั้น
ไม่มีแต่มา
สิบสองไปทิศมาแต่ว่าเนาะ
อืม หาตัวใครก่อน กุ้งไข่นี่แซ่บ มาเด้อทุกคน อืม
แบบนี้ค่ะ
ยังบ่ได้หลาย ปีนึงเนาะ
งามเกินไป พุ่นนะจะมันงามไป
ฮัลโหล มาเด้อกินน้ำกัน
ซี เอ็ม ห่านตับยางรถ
ทุกคนสิ
ไม่เหี่ยวละ
อันนี้ ซี เอ็ม ลงซบ
เอ็มซี
โอ้ เอ็ม ซี
อืม
sorry sorry อุ้ยหนาออกจะงามเนาะอื
ลงโซ่ด้วยค่ะ
ม อันนี้มันยังนี่
ปังเป็นปัง
เอ็ม ซี ยังอันนี้ก็คือเพิ่นบอก เอ็ม ซี คิวรถเมล์สายไต่ <laughs> ได้อยู่ ได้อยู่ก็ต้องได้แหละเนาะเอ้ยนี่
แต่อยู่แบบว่า มันกุก
ปะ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 จักอันใดเป็นตักแสบกว่ากันเนาะหรือคนหรือกุ้ง
แซ่บเลย เกลียด
คนมาคอมเมนต์ว่าคน
คนไหนเสียบัวแม่นบอกโอ้โอ้
ไพ่ใส่เสือบัวแน่นี่
ก็ต้องเป็น
โอ้อีนั่น
ก็ต้องเป็นเจ้าแล้วเนาะ
เป๊ะและแสบสุด
อุ้ยอบมือแรงโอ้
<laughs>
เนาะเนาะนี่ทุกคนโอ้เจียวซีฟู้ดผู้ใดว่าเฮ็ดแซ่บ
อืม
อืม
นางหน่อยนี่แหละเฮ็ดแสบสุดอืม
ปานขึ้นสวรรค์ กับปัวเขาโอ้โอ้
หืม ตายแล้ว
นั่นเลย
<laughs> จะใส่กระเป๋าเนาะ ส่งข่อยได้นั่น
อืม
อืมมันกุ้งทุกคน
อ
นี่
อันนี้เด้
ืมเยี่ยมเยี่ยมเลย
มันเจ้า เจ้ามัน
อืม
อืมเนาะหัวกุ้งมันมัน
มันกุ้งยังไม่มันเท่าเราเลย
นานเอาอีก
อืม
อืม
แล้วเอาอีกแล้ว
เอาเรื่องว่ะเอาเรื่อง
นี่ยังเราก็ต้องมาคิดมุกอยู่เลย
อืม เอาเรื่องว่ะเอาเรื่องว่ะ ผู้อุ้ยแสบเกิน
อืม
ผู้มากแลนหยอกกันอุ้ย
เออตาบอกฮงในที่นั่น
เออเนาะ
หมาก็เล่นเก่งเดียว
เบิ่งเบิ่งเบิ่งบรรยากาศโคตรดีเลย
หมาเล่นเก่งเดียว
ไป
หลังจากพวกเฮานำหน้าแล้วเนาะก็มานั่งกิน
แมนแล้วดำหน้าแล้ว
ก็ตามมาหุง
อืม
นี่นี่ออมแอลออมเอาเขาจะเป็นจังซี่นะจ้านี่อยู่ไปสวนไปให้ไปหน้า
เนาะ นี่ผักสลัดเฮาก็ปลูกเองเนาะ
อืมบ่แมนหรอก
ไปปลูกจะบ่ อืม
เจ้า
อืมน่ากินมากเลยทุกคน เออเอาอีนี่ก็จะกินน้ำเอาเข้ามาเบิ่งสภาพมันเนาะเออเอา อีเป๊กก็หาเฮ็ดอยู่ มันบ่สนใจเลยเด้
อืมมันกุ้งอันน่าจะเบิ่งเนี่ย
อืม
กินกันเนาะทุกคนหลังจากกินแล้วเฮาก็สิเมื่อเมื่อมาแบบใดก็เมื่อแบบนั้นเนาะ <laughs> โอ้ยยีนะ
หายแล้วเด้อหายแล้วเด้อ
อย่าหายตีให้อยู่สำนีกับว่าหายโอ้ย ลำบากจังเลย
น่าแลเด้อขอสิได้เจ้า
โอ้ยบักหยาก็ร้ายแท้ๆโอ้ยหมูคอกกูมันสิแตกขนาดนั้น
ว่ายว่ายแม่ มึงเลือดจักจานจักโคกเนาะ
เออแตกเบิด
เหลือ
โอ้ย
มาสอนลูกกบลูกเขียดอยู่เนี่ยนะ
บรรยากาศ ไปให้ไปหน้า เออก็ว่าอยู่ เฮาอันที่ถือทุกอย่าง ถือสาดหอบสาดทุกคนเอ้ย ลำบากจังเลย ลำบากที่ว่ามาถือสาดหอบเครื่องหอบของนี่แหละ
ไปไปก่อนไปก่อนเดี๋ยวจับให้สาดนะ
ได้บอ
ไปรถ มันอยู่บ่ขึ้น เอาอีห่าเอง
จังได
เอาสามารถทิมสาดจ้ะ
จังไดสุเศร้า ตาย
ของหากินได้ยังไง
เฮ็ดสากเฮียบ่หาหืม ก็ประมาณนี้เนาะทุกคนซึ่งว่า เปลี่ยนบรรยากาศไปกิน ตำบักหุ่งปิ้งกุ้งอยู่ไปไฮไปหน้าเนาะ แล้วก็สิกลับเมื่อเฮือนหอดเฮือนแล้ว กลัวหอดก็โหยังหันตกหรอบ่ฮะ
มาหาข่อย
ตาย
หาข่อย
ประมาณนี้เนาะทุกคน
หนึ่งสอง
บ๊ายบายขอบใจที่ว่า
หาพ่อแม่ หาคืน
ขอบใจเนาะทุกคนที่ว่าเบิ่งคลิปนี้จนจบบ๊ายบายบ่มีมือบ๊ายบายเพราะว่าถือสายอยู่บ๊ายบายเนาะทุกคน
ไปแล้ว